แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 7 มิถุนายน 2564 นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ยอดโควิดวันนี้นะคะ พบเสียชีวิต 33 ราย ติดเชื้อเพิ่ม 2,419 ราย ยอดโควิด-19 วันนี้ยังคงจับตาสถานการณ์ยอดเสียชีวิตยังคงสูงต่อเนื่องนะคะ หลังพบเสียชีวิตเพิ่ม 33 ราย ติดเชื้อเพิ่มอีก 2,419 ราย สถานการณ์การระบาดของโควิด-19 ระลอก 3 ยังคงลุกลามต่อเนื่องและต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด สถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด-19 ประจำวันนะคะ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค รายงานสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ล่าสุด 7 มิถุนายน 2564 ภาพรวมของการระบาดยังต้องคอยเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่อีก 2,419 ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ 2,328 ราย และติดเชื้อในเรือนจำ 91 ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วจนถึงวันนี้ 179,886 ราย อีกทั้งยังมียอดผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 33 ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายน 2564 มียอดผู้เสียชีวิตสะสมสูงถึง 1,175 ราย ขณะที่ภาพรวมของการเสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด-19 มีผู้เสียชีวิตรวม 1,269 ราย นอกจากนี้ยังมีรายงานถึงกลุ่มคนไข้อาการหนักที่มีอาการปอดอักเสบที่น่าวิตกอีกนับพันรายจากทั่วประเทศนะคะ ส่วนสถานการณ์การติดเชื้อโควิด-19 ในประเทศตั้งแต่ 1 เมษายน ถึง 7 มิถุนายน 64 พบจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่เพิ่มขึ้นอีก 2,419 ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่มีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้ว 151,023 ราย สถานการณ์การฉีดวัคซีนโควิด-19 นะคะ สรุปจำนวนการได้รับวัคซีนสะสมตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 5 มิถุนายน รวม 4,190,503 โดส ใน 77 จังหวัดแบ่งออกเป็นจำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มแรก 2,845,287 ราย จำนวนผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 1,345,216 รายนะคะ อัปเดตล่าสุดยอดโควิดวันนี้พบเสียชีวิต 33 ราย ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 2,419 รายนะคะ